ไปแหย่ไข่มดแดง โดยบ่ต้องใช้ไม้ครับพี่น้อง มันอยู่ต่ำ กับลูกสาวปอย เสื้อไทยแลนด์เบอร์ 9 อีก ครับ พามาเบิ่งกันนะครับพี่น้อง ครับ พ้อแล้วครับพี่น้อง ฮังมดแดง มันก็บ่สูงนะครับ อยู่ต่ำๆ หนึ่ง เอาครับ มาเบิ่ง มาเบิ่ง สาวปอยแหย่ไข่มดแดง นะครับ วิธีแบบบ้านๆ พี่น้องเอ้ย โอ้ คือหนักแท้ เด้อ เด้อ นะครับ เคาะแล้ว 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 เออ เออ กัดแล้ว กัดแล้ว
มันจะมาเป็น
โอ้โห เออ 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 โอ้ย มีแต่แม่เป้งครับพี่น้อง เออ บ่ได้ใส่ไม้ครับพี่น้อง มีแต่แม่เป้งมัน โอ้ย มาแล้ว นี่ครับ เป็นวิถีอีสาน วิถีแบบบ้านๆ มันอยู่ต่ำครับ มันเลยบ่ได้ใส่ไม้แหย่ เคาะเอา ครับ ก็ขอไปแหย่อีกฮังหนึ่งก่อนนะครับเด้อ มดแดงกัดแล้ว